สวัสดีตอนเช้าจากออสเตรเลียจ้าพี่น้อง สิบเอ็ด องศาจ้า มื้อนี้อากาศเย็นคักจ้า หนาวปานใดเย็นปานใดก็ได้ออกมาเก็บพริกคือเก่าจ้าพี่น้อง เก็บพริกแล้วก็เก็บถั่วจ้า เพราะว่ามื้อนี้ยายเอว่าสิเฮ็ดลาบหมู ยายเอก็เลยเก็บบักถั่วไปไว้ถ้ากินเป็นผักกับนำจ้า เก็บผักเสร็จแล้วยายเอก็มาค้างหม้อข้าวไว้จ้าพี่น้อง หลังจากนั้นยายเอก็มาเอาหมูออกมาหั่นเตรียมไว้จ้า ยายเอก็สิใส่เทิงเนื้อหมูแล้วก็ใส่เป็นเนื้อติดมันนำจ้าพี่น้อง ยายเอว่ายามเฮาไปลาบมันจั่งแซ่บจ้า หลังจากซอยหมูหั่นหมูแล้วเนาะ ยายเอก็สิมาเตรียมพริกจ้า พริกเนี่ยก็เอามาหั่นเป็นชิ้นน้อยๆจ้าพี่น้อง แล้วก็เอาผักชีมาหั่นไว้พร้อมคือกันจ้า ผักชีเนี่ยก็เก็บมาจากสวนจ้าพี่น้อง หลังจากข้าวเฮาสุกแล้วเฮาก็ไปส่ายข้าวเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากส่ายข้าวเสร็จแล้วน้ำมันยังร้อนอยู่ ยายเอก็เอาผักกะเดาที่ได้จากร้านเอเชียมาลวกจ้า หลังจากลวกผักกะเดาแล้วยายเอก็เอาเนื้อหมูที่เตรียมไว้มาลวนจ้า ลวนเนื้อหมูเสร็จแล้วเนาะจ้า เนื้อหมูสุกแล้วยายเอก็เอามาปรุงจ้า ก็ใส่พริกที่ซอยไว้เนาะจ้า แล้วก็ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ตามด้วยพริกป่นจ้า เพราะว่าเพิ่มรสชาติให้มันเผ็ด เผ็ดจักหน่อยจ้าพี่น้อง แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า แล้วก็ใส่ข้าวคั่วจ้าพี่น้อง แต่ว่าข้าวคั่วสิเบิดแล้วจ้า เหลือนิดเดียวก็ใส่มันเบิดเลยล่ะจ้า หลังจากนั้นยายเอก็ใส่น้ำบักนาวลงไปจ้า แล้วก็ตามด้วยผักที่เตรียมไว้ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันจ้า ซิมเบิ่งจ้า แซ่บแล้วก็ตักใส่ถ้วยเตรียมเสิร์ฟจ้า
จ้า กับข้าวเช้ายายเอก็เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ได้ลาบหมู แล้วก็แกงถั่วจิกพีของพ่อใหญ่จ้า ส่วนอันนี้ก็สิเป็นข้าวสวย แล้วก็เป็นโรตีของพ่อใหญ่คือกัน นี่จะเป็นผักจ้าพี่น้อง มีผักหลากหลายจ้า จากสวนก็มี แล้วก็ซื้อมาจากร้านเอเชียก็มีจ้า ของยายเอสิเป็นข้าวเหนียวเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจยายเอแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า